สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ก็ เพื่อนๆดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญ LTC ฟรีนะครับ โอเคก็ จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับ ในการสมัครก็จะมีการลงทะเบียน อันนี้จะเป็นของสายลงทุนนะครับ อันนี้จะเป็นรายได้นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นแผนนะครับของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้นะครับทั้งหมดนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการติดต่อของเว็บนี้นะครับ ก็จะไปน่าจะพาเราไปใน Telegram นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ กดที่คำว่าเริ่ม ให้เขาบอกให้เราป้อนที่อยู่กระเป๋าของ LTC นะครับ ก็เพื่อนๆจะใช้กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ก็ส่วนตัวผมจะใช้เป็น Faucet Pay นะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่คำว่า Deposit ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็น Faucet Pay เหมือนผมนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่นะครับ Litecoin LTC อย่างนี้ แล้วให้เพื่อนๆกดคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ โอเค พอเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านขึ้นมานะครับ โอเค อย่างนี้ เสร็จปุ๊บกดเริ่มขุดได้เลยนะครับ โอเค ก็รอสักครู่หนึ่งก็ผมได้สมัครไว้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ ผมก็ได้ขุดไว้ได้สัก ผมสมัครได้วันสองวันนะครับ โอเค ก็ตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ มา ยืนยันอีเมลกันด้วยนะครับ ก็ไม่งั้นบัญชีเราจะโดน ปิดนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่า click here ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เขาจะพามาหน้ารายละเอียดของบัญชี หรือว่าเพื่อนๆจะกดเข้ามาตรงที่คำว่าบัญชีได้เลยนะครับ หรือว่า Account นะครับ โอเค ให้เพื่อนๆมาเอาลิงก์กระเป๋าตรงนี้ออกนะครับ โอเค ลบไปเลยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ลบไปเลยนะครับ ถ้าเราจะใช้เป็นรหัสผ่านเดิมนะครับ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ เพื่อนๆก็เอารหัสผ่านใหม่มาใส่ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็เดี๋ยวส่วนตัวผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่อีเมลสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บ ให้เอารหัสผ่านที่เราใส่เมื่อกี้มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่อีเมลใหม่นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเรากดบันทึกได้เลยนะครับ โอเค อย่างหน้านี้ตรงหน้า Account นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึง เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าแรกกันก่อนนะครับ กดกลับมาที่แผงควบคุมนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นยอด balance นะครับ ที่ผมขุดไว้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์กระเป๋าอันนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็เพื่อนๆใช้กระเป๋าของอะไรสมัครมาก็ต้องใช้กระเป๋านั้นในการถอนนะครับ ก็เว็บนี้ให้กำลังให้เวลาขุดของเรามาเยอะมากนะครับ ให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม วันนะครับ ประมาณนี้ก็ให้มาเป็นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ยี่สิบสาม เดย์นะครับ ต่อนาทีนะครับ เราจะได้อยู่ที่สามซาโตชินะครับ LTC นะครับ ต่อวันเราจะได้อยู่ที่ ห้าพัน นะครับซาโตชิ LTC นะครับ ต่อวันนะครับ โอเค ก็สมัครมาครั้งแรกนะครับกำลังขุดเราจะได้อยู่ที่ หนึ่ง H ทับ S นะครับ ก็ของสายฟรีนะครับ อัตรารายได้ต่อนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมได้สมัครมาเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า โอเค ก็เมื่อวานนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ก็คือเป็นการอัปเกรดของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ลงทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ซาโตชิ LTC นะครับ ก็อัตรารายได้นะครับ ต่อวันเราจะได้อยู่ที่ประมาณต่อวันเราจะได้อยู่ประมาณนี้กำไรรวม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราทำครบ หนึ่ง วันนะครับ เราจะได้ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ ก็ถ้าเชิญเพื่อนเราจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงทุนอยู่ประมาณนี้ อันนี้จะเป็น วี สอง นะครับ ลงทุนอยู่ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ โอเคทำไมทุกแผนราคา อ๋อ ก็ วี หนึ่ง ถึง วี สี่ นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ ซาโตชิ นะครับ ในการลงทุนนะครับ ส่วน วี ห้า นะครับ วี ห้า ลงทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เหมือนกันนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นี่ก็ประมาณ ถ้าราคาเหรียญตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบพันได้ละ น่าจะพันกว่าบาทนะครับ ประมาณพันแปดพันเก้านะครับ เกือบ สองพัน ได้นะครับ ประมาณนั้น ประมาณนี้เฉยนะครับ โอเค อันนี้จะลงทุนอยู่ที่ หนึ่ง LTC นะครับ ก็ของเป็นของ วี หก นะครับ ก็ต่อวันเราจะได้อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็กำไร สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วันนะครับ โอเค เราก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็น สอง LTC นะครับ ของ วี เจ็ด นะครับ ก็ต่อวันเราจะได้อยู่ที่ศูนย์ ได้อยู่ที่ แปดจุดสี่ นะครับ ก็ขุดได้เป็นเวลา หนึ่ง วันเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ลงทุนมากสุดอยู่ที่ สิบสาม LTC นะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบประมาณหมื่นกว่าบาทได้มั้งครับ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญ LTC ตอนนี้มีขึ้นมีลงนะครับ ทุกๆเหรียญตอนนี้ราคาตกหมดนะครับ แต่ราคาก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในการถอนออกนะครับ ของว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น ซาโตชิ LTC นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย LTC นะครับ ถ้าเพื่อนๆครบก็ให้เพื่อนๆในการถอนถ้าเพื่อนๆครบนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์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  ประมาณนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ยอดของผมก็ยังไม่ถึงขั้นต่ำในการถอนนะครับ ก็ถ้าผมถึงยอดขั้นต่ำในการถอนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ต้องลงทุนนะครับ ก็อันนี้จะต้องเป็นการลงทุนนะครับ อัปเกรดเราเชิญเพื่อนเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการชำระล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น สิบ รายการจ่ายครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การจ่ายครั้งสุดท้าย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการฝากนะครับ ก็จะเป็น สิบ รายการฝากครั้งสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็มีเพื่อนๆฝากเข้ามากันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับ ก็น่าจะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูกันได้นะครับ เขาก็จะบอกไว้แบบละเอียดเลยนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น ซาโตชิ LTC นะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพราะมีอันนึงที่เขาบอกว่ามีอายุการใช้งานนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ของสายลงทุนนะครับ ก็เขาบอกใช่บัญชีที่จะถูกลบหากไม่มีกิจกรรมภายในหนึ่งวันนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูบ่อยๆบ้างก็ได้นะครับ เข้ามาดูบ้างแต่จะเป็นการขุดออฟไลน์นะครับ เว็บนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในตรงที่สนับสนุนนะครับ ก็คือ เวลาเรามีปัญหาอะไรนะครับ ในบัญชีเรามีปัญหาอะไรเราก็ใส่ชื่อลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ตรงนี้แล้วก็ชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็จะให้เจ้าของเว็บช่วยอะไรนะครับ ให้ทางผู้พัฒนาช่วยอะไรนะครับ แล้วก็เขียนลงไปเลย แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น Account นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกตรงหน้า Account ว่ามีอะไรบ้าง ก็คือการอัปเกรดบัญชีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมมาใส่อีเมลกันด้วยนะครับ แล้วก็เอารหัสผ่านที่เราสมัครมาแล้วก็กดบันทึกนะครับ ตรงนี้ก็สถานะบัญชีของเรานะครับ ตรงนี้ก็เช็คการอ้างอิง รายได้พันธมิตร แล้วก็การฝากนะครับ การถอน แล้วก็การซื้อที่รอดำเนินการนะครับ ก็การลงทุนจะมีความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงสูงมากนะครับ ก็เพื่อนๆคิดจะลงทุน เพื่อนๆต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ ถ้ายอมรับความเสี่ยงไม่ได้แนะนำให้ทำฟรีดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมก็เป็นสายฟรีเหมือนเพื่อนๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ถ้าผมถึงยอดถอนขั้นต่ำแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะครับ มาดูไปพร้อมกัน มาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีจะถอนได้ไหมนะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอน เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ